มดน้ำโอ้ยันหมดน้ำเลยพางออกเอานวดมากูกันใจกันนะอพอพอพอแล้วพอละพอพ,อพอหนวดไปยังกรรอกกะเดียวนะงามไหมไปไปจ้ม เท่าปากุณด่อนี่พีพ่อโอ้พ่อกูใจสิขาดนะพ่อพอพอพี่โอเคค่ะสิแล้วนะะรอแป๊บนึงนะคะชิค่ะโอเคมาโอ้ยหญ่บื่อแล้วเนี่ยโอ้ย็นพ่อแลกันนะเขาหัวเขาหูว่อยเบ้ด่านี่โอ้โอยใจเราไหม จะได้คลายได้ซื้ออีโมนอนรีวิวนะ <laughs> รีวิวจะได้นเนี่ยตายขับกูอ๋อตายมันพลา あ <laughs>